คำว่ามนุษย์ มักผูกติดกับคำว่าเมตตา ศีลธรรม และความเป็นปกติ แต่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ มนุษย์บางกลุ่มกลับเลือกจะกินกันเอง ไม่ว่าจะเพราะศรัทธา การอยู่รอด หรือความกระหายเลือด ในคลิปนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับประวัติศาสตร์พฤติกรรมคานิบัลลิซึม พฤติกรรมมนุษย์กินคน ที่มีมาตั้งแต่ต้นกำเนิดในยุคโบราณ ชนเผ่าที่มีจริง งานเขียนที่นำเสนอพฤติกรรมเหล่านี้ ไปจนถึงคดีที่ทำให้รู้ว่าความหิวอาจร้ายแรงกว่าปีศาจ คานิบัลลิซึมคืออะไร คำนี้มาจากที่ไหน โดยคำว่าคานิบาล มาจากคำว่าคาริบ ซึ่งเป็นชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในทะเลแคริบเบียน ตอนที่ชาวยุโรปในยุคล่าอาณานิคมมาถึงฝั่ง พวกเขาอ้างว่าชนเผ่าคาริบจับศัตรูมาฆ่าและกินเป็นพิธีกรรม คำนี้จึงถูกเขียนเพี้ยนเป็นคานิบาล คำว่าคานิบัลลิซึมคือพฤติกรรมของการกินคน นอกจากหมายถึงมนุษย์กินคนแล้วก็หมายถึงการกระทำที่กินสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันเป็นอาหาร การกินเนื้อคนเป็นสัมพันธ์ทางระบบนิเวศทั่วไปในอาณาจักรสัตว์ และมีการบันทึกถึงสิ่งมีชีวิตมากกว่า 1,500 ชนิด การกินเนื้อคนของมนุษย์ ก็มีการบันทึกไว้เป็นอย่างดีทั้งในสมัยโบราณและในสมัยใหม่ และในความหมายกว้างๆ คำว่าคานิบัลลิซึมหมายถึงการกินมนุษย์ด้วยกันเอง ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม พิธีกรรม ความเชื่อเรื่องพลังชีวิต ความจำเป็นในการเอาชีวิตรอด หรือแม้แต่ความผิดปกติทางจิต ในงานวรรณกรรมหรือในงานเขียน มีการนำเสนอเรื่องราวพฤติกรรมคานิบัลลิซึม นำมาเพื่อใช้เพิ่มสีสันให้งาน เช่น The Odyssey เขียนโดยโฮเมอร์ ตอนที่โอดิซีอุสและลูกเรือถูกจับโดยยักษ์ไซคลอปส์โพลีฟีมัส โพลีฟีมัสจับลูกเรือมากินเป็นอาหารทีละคน การกินมนุษย์ในเรื่องนี้สะท้อนถึงความป่าเถื่อนของอสูรที่อยู่นอกเหนืออารยธรรมกรีก คานิบัลลิซึมในโอดิซีมักแทนสิ่งที่อยู่นอกเหนือโลกของความมีเหตุผล มีอารยธรรม คือความดิบเถื่อนสุดขีด หรือแม้แต่ในงานเขียนสมัยใหม่กับตัวละครอย่างฮันนิบาล เลสเตอร์ จากนิยายเรื่อง Silence of the Lambs แต่งโดยโทมัส แฮร์ริส โดยตัวละครดร.ฮันนิบาล เป็นตัวละครคนกินคนที่มีเสน่ห์ ฉลาด เยือกเย็น ผู้มีอาชีพเป็นจิตแพทย์อัจฉริยะ นักชิม นักดนตรี ฉายา เดอะคานิบาล โดยตัวละครดร.ฮันนิบาล คือปีศาจที่ใส่หน้ากากสุภาพบุรุษ ฉลาดเจ้าเล่ห์ มีรสนิยม แต่ว่าน่ากลัวถึงขีดสุด แตกต่างจากตัวละครอื่นตรงที่เขาไม่ได้อยู่ในโลกแฟนตาซี แต่เป็นตัวละครฆาตกรในโลกของความเป็นจริง คานิบัลลิซึมจึงกลายเป็นสัญลักษณ์ของความผิดปกติทางจิตและอำนาจที่อยู่เหนือผู้อื่น คานิบัลลิซึมที่ถูกใช้ในงานวรรณกรรมมักจะใช้สื่อถึงความดิบเถื่อน ไร้อารยธรรม เป็นสัญลักษณ์ของอำนาจวิปริต หรือบทลงโทษ เตือนใจว่าความเป็นมนุษย์นั้นเปราะบางกว่าที่คิด พฤติกรรมคานิบัลลิซึมในชนเผ่า ความเชื่อที่อาจยังหลงเหลืออยู่ ก็จะมีชนเผ่าโฟในปาปัวนิวกินี ชนเผ่านี้เคยมีพฤติกรรมการกินศพของคนในครอบครัว โดยเฉพาะการกินสมองเพื่อเชื่อมโยงวิญญาณกับบรรพบุรุษ แต่กลับทำให้เกิดโรคร้ายที่เรียกว่าคูรู โดยพิธีกรรมคือผู้หญิงที่มีความเกี่ยวข้องกับผู้เสียชีวิต จะนำสมองของศพออกมาผสมเข้ากับใบเฟิร์น แล้วนำไปย่างให้สุกในกระบอกไม้ไผ่ พวกเขาจะกินทุกอย่างของศพยกเว้นถุงน้ำดี โดยเหตุผลที่ผู้หญิงเป็นคนประกอบพิธีกรรมเหล่านี้ เพราะในวัฒนธรรมของชาวโฟ เชื่อว่าผู้หญิงสามารถทำให้วิญญาณอันตรายที่อาจแฝงมากับร่างของผู้เสียชีวิตสงบลงได้ ส่วนเหตุที่เด็กหลายคนติดโรคคูรู ก็เป็นเพราะว่าแม่มักจะให้อาหารกับลูก ซึ่งอาหารในพิธีศพนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วย ปัจจุบันมีการยกเลิกพิธีดังกล่าวไปแล้ว เนื่องจากการเข้าไปควบคุมและการสั่งห้ามของรัฐบาล เผ่าโครไว การกินคนของชนเผ่านี้จะกินเฉพาะผู้ที่ถูกมองว่าเป็นหมอผี ที่แฝงตัวในร่างของคนธรรมดา หากมีใครล้มป่วยตายโดยไม่ทราบสาเหตุ คนในชนเผ่าจะเชื่อว่ามีหมอผีอยู่ โดยพวกเขาจะจับคนที่สงสัยว่าเป็นหมอผีมาฆ่าแล้วก็กินเนื้อ พฤติกรรมกินคนของชาวโครไว จึงไม่ใช่เพื่อความหิวหรืออาหาร แต่เป็นพิธีการในการล้างแค้น ปัจจุบันอาจไม่มีจริงแล้ว และบางส่วนก็อาจเป็นเพียงแค่การแสดงให้รายการสารคดีดู ชนเผ่าตูปีมัมปาในบราซิล ในช่วงยุคล่าอาณานิคม เชื่อว่าการกินศัตรูจะทำให้ได้รับพลังกล้าหาญ พฤติกรรมคานิบัลลิซึมในโซนยุโรปและก็เอเชีย ความโหดร้ายในหน้าประวัติศาสตร์ ในช่วงยุโรปยุคกลาง คุณอาจไม่เคยรู้ว่าคนยุโรปเคยกินเนื้อมนุษย์ อย่างเปิดเผยเรียกว่า medicinal Cannibalism หรือการใช้ชิ้นส่วนมนุษย์เป็นยารักษา ผงกะโหลกรักษาอาการปวดหัว เลือดสดๆใช้ในการเป็นยาอายุวัฒนะ คนชนชั้นสูงเองก็ทำพฤติกรรมเช่นนี้ ในจีนมียุคหนึ่งที่เกิดความอดอยากครั้งใหญ่ ที่จีนต้องการเปลี่ยนประเทศจากเกษตรกรรมเป็นอุตสาหกรรมอย่างรวดเร็ว จนทำให้เกิดนโยบายที่ล้มเหลว เช่น การบังคับให้ประชาชนหลอมเหล็กเอง ยึดผลผลิตจากชาวบ้านส่งเข้ารัฐ ส่งผลให้เกิดความอดอยากครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นั้นประมาณ 15-45 ล้านคน ตัวเลขที่แท้จริงอาจยังเป็นการถกเถียงกันอยู่ บางพื้นที่ในชนบทช่วงนั้น มีการขุดศพขึ้นมากิน ฆ่าเพื่อนบ้าน ฆ่าเด็กเพื่อกิน และยังมีกรณีแลกลูกกันกิน ส่วนในญี่ปุ่นสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ทหารญี่ปุ่นในบางหน่วย บางแห่งที่ติดอยู่ในป่าเคยฆ่าศัตรูหรือฆ่านักโทษสงครามแล้วนำมาทำอาหาร ในภายหลังยอมรับว่าเหตุการณ์นี้เคยเกิดขึ้นจริงในบางหน่วย โรคที่เกิดจากพฤติกรรมการเป็นคานิบัลลิซึม โรคคูรู โรคหัวเราะตาย เป็นโรคความผิดปกติของเส้นประสาทที่หายากและไม่สามารถรักษาได้ พบเจอในกลุ่มของชนเผ่าโฟที่มีถิ่นฐานอยู่ในประเทศปาปัวนิวกินี สาเหตุของโรคเกิดจากโปรตีนพรีออน พรีออน คือโปรตีนขนาดเล็ก ไม่สามารถละลายน้ำ ทนความร้อน ทนต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิทั้งร้อนและเย็น ทนต่อความแห้ง ทนต่อแสง UV ทนต่อการละลายด้วยเอนไซม์ สามารถติดต่อระหว่างสิ่งมีชีวิตและก่อโรคได้ เป็นโปรตีนที่มีคุณสมบัติในการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของโปรตีนปกติให้เป็นในรูปแบบก่อโรค ก่อให้เกิดการสั่นของร่างกาย มีความบกพร่องทางการเคลื่อนไหว และการเสื่อมของระบบประสาท คูรู เป็นคำศัพท์ที่มีรากศัพท์มาจากภาษาโฟ แปลว่า สั่น แสดงให้เห็นถึงอาการสั่น จึงเป็นอาการหลักของโรคนี้ หรือเรียกอีกอย่างว่าโรคหัวเราะ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงอาการหัวเราะอย่างผิดปกติของผู้ป่วย โรคยาขอบคอยเฟส เป็นโรคสมองเสื่อมในคนเกิดจากโปรตีนพรีออนเช่นกัน เป็นภาวะสมองเสื่อมที่พบได้ยาก แม้ผู้ป่วยในปัจจุบันจะเกิดจากสาเหตุอื่น แต่ในอดีตเคยมีกรณีที่เชื่อมโยงกับการกินเนื้อคนในพิธีศพ คานิบัลลิซึมในยุคใหม่ เมื่อเรื่องจริงน่ากลัวกว่าในภาพยนตร์ คดีอิเซซากาวะ คดีมนุษย์กินคนแห่งปารีส เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 11 มิถุนายน 1981 ณ กรุงปารีส ประเทศฝรั่งเศส ผู้กระทำความผิดชื่อ นายอิเซซากาวะ นักศึกษาชาวญี่ปุ่นวัย 32 ปี เหยื่อคือเรเนอร์ ฮาร์ตเวลล์ นักศึกษาชาวดัตช์วัย 25 ปี นายซากาวะเป็นนักศึกษาปริญญาเอกด้านวรรณกรรม อยู่ในปารีส เขามีปมทางจิตเกี่ยวกับความหลงใหลในเนื้อคนมาตั้งแต่เด็ก เขาตีสนิทกับเรเนอร์ หญิงสาวผู้เฉลียวฉลาดและจิตใจดี เพื่อเชิญเธอมาทำรายงานที่ห้อง ขณะเธอกำลังอ่านบทกวีให้เขาฟัง ซากาวะใช้ปืนยิงเธอจากด้านหลังจนเสียชีวิต หลังจากฆ่าเหยื่อเขาทำการล่วงละเมิดศพและเริ่มหั่นศพทีละชิ้น เพื่อนำมารับประทาน เขาเก็บชิ้นส่วนไว้ในตู้เย็น กินต่อเนื่องหลายวันและบันทึกเหตุการณ์ไว้โดยละเอียด จากนั้นเขานำชิ้นส่วนเศษศพที่เหลือใส่กระเป๋าเดินทาง แล้วลากไปทิ้งที่สวนสาธารณะ แต่ถูกพลเมืองดีเห็นพิรุธและแจ้งตำรวจ ทำให้เขาถูกจับได้ในทันที ศาลฝรั่งเศสตัดสินว่าเขาวิกลจริต ไม่สามารถรับผิดชอบต่อการกระทำของตนได้ และส่งตัวให้กลับประเทศญี่ปุ่นเพื่อรักษา แต่ญี่ปุ่นปล่อยตัวเขาออกจากสถานบำบัดในเวลาเพียงไม่กี่เดือน เพราะเอกสารจากฝรั่งเศสไม่สมบูรณ์ หลังจากนั้นเขาไม่เคยถูกดำเนินคดีหรือถูกจำคุกแม้แต่วันเดียว กลายเป็นคนดัง ออกสื่อ ออกหนังสือ เล่าเรื่องตัวเอง ออกทีวี รับบทในหนังผู้ใหญ่ คดีนี้ช็อกไปทั้งโลก เพราะฆาตกรไม่สำนึกผิดเลย แม้แต่น้อย เขาพูดให้สัมภาษณ์ว่าการกินเนื้อมนุษย์คือความฝันที่กลายเป็นจริง คดีต่อมาเป็นคดีเครื่องบินตกที่เทือกเขาแอนดิส เหตุเกิดวันที่ 13 ตุลา 1972 เหตุเกิดที่เทือกเขาแอนดิส เขตชายแดนอาร์เจนตินาและชิลี เที่ยวบินที่ 571 ของกองทัพอากาศอุรุกวัย ผู้โดยสารเป็นนักรักบี้ชาวอุรุกวัยและครอบครัวรวม 45 คน เครื่องบินตกกลางเทือกเขาสูง หิมะหนา อุณหภูมิติดลบ ผู้รอดชีวิตในช่วงแรกมี 33 คน แต่หลายคนเสียชีวิตเพิ่มจากอากาศหนาวและหิมะถล่ม ผ่านไป 10 วันอาหารหมด ไม่มีของกินเหลือ ผู้รอดชีวิตตัดสินใจกินเนื้อเพื่อนร่วมทีมที่ตายไป เพื่อเอาชีวิตรอด โดยตกลงกันแบบสิ้นหวังที่สุด หลังติดอยู่ 72 วันบนภูเขา มี2คนปีนข้ามเขา 10 วันเพื่อขอความช่วยเหลือ วันที่ 20 ธันวาคม 1972 หน่วยกู้ภัยมาช่วยที่เหลือได้ทั้งหมด มีผู้รอดชีวิต หลังจากต้องเผชิญกับนรกเยือกแข็งทั้งหมด 16 คน พวกเขายอมรับสิ่งที่ทำอย่างตรงไปตรงมา และไม่เคยปิดบังว่ากินศพเพื่อน คำว่ากินศพเพื่อน ฟังดูน่ากลัว แต่ในเหตุการณ์นั้นคือทางเลือกสุดท้ายของมนุษย์ เพื่อที่จะเอาชีวิตรอด เหตุการณ์นี้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเอาชีวิตรอดแบบสุดขีดในประวัติศาสตร์ ภายหลังผู้รอดชีวิตหลายคนให้สัมภาษณ์ว่า การกินศพเพื่อนคือการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิต และเรื่องราวนี้ถูกนำมาสร้างเป็นหนังในชื่อเรื่องว่า Alive ในปี 1993 และสารคดีหลายเรื่อง คำว่า Cannibalism อาจฟังดูน่ากลัวและเป็นเรื่องของคนเถื่อน แต่หากมองลึกลงไปมันคือภาพสะท้อนของความศรัทธา ความกลัว ความหิว และขอบเขตของศีลธรรมของมนุษย์ โอเค ก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปนี้ คลิปนี้เราก็พูดถึงเรื่อง Cannibalism อะเนาะ โอเค ก็เอาไว้เจอกันใหม่ตอนหน้า ตอนนี้ก็ สวัสดีค่ะ จ้ะ มาตาคอนโด